Can I kiss your nose?
If you're happy, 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 clap your hands. If you're happy, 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 clap your hands. If you're happy, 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 clap your hands, clap your hands. If you're happy.
วันนี้ออสตินจะไปเดทกับคุณแม่เหรอครับ ดูใส่ชุดซี่หล่อเลยโอ๊ยวันนี้เราจะไปไหนกันครับ บอกท่านผู้ชมก่อนสิลูกจะไปซื้อของให้คุณยาย วันนี้ออสตินจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวซุปเปอร์เกาหลี Let's go. This is the
Korea.
Oh, okay. So you ได้เวลาอาหารเที่ยงแล้วนะคะ แล้วตอนนี้ก็หิวมากเลยด้วย เมื่อกี้ได้ตัวนี้มา มันเป็นซอสอที่ใช้คลุกกับสปาเกตตี้กับซอสไข่ปลา ก็มันเป็นสไตล์ญี่ปุ่นเนาะ ถ้าได้มาอย่างเงี้ยก็แก้หายอยากได้บ้างแล้วก็ง่ายด้วย เหมาะกับวันที่ต้องเลี้ยงลูกแล้วก็ไม่มีใครทำอาหารให้นะ อันนี้เอ็ดต้มน้ำรอไว้เรียบร้อยแล้ว ก็จะใส่เส้นสปาเกตตี้ลงไป วิธีทำนะก็ง่ายแสนง่ายก็คือต้มเส้นสปาเกตตี้เสร็จ เสร็จแล้วเราก็แค่เอาซอสที่ได้มาเอาไปคลุก เขาจะมีให้สองซองข้างในอ่ะ ก็คือว่าซอสที่ใช้คลุกอันนึงเสร็จแล้วก็โรยด้วยผงพวกสาหร่ายอะไรพวกเนี้ย เขามีมาให้หมดเลย ออสตินกลับมาก็ตื่นปุ๊บก็หิวเลยใช่ไหมลูก ออสตินกินนมไปแล้วหนึ่งขวด ทีนี้ถึงตามัมมี่บ้างแล้วแหละ ถึงตาเขากินบ้างแล้วแหละ ตัวเองกินแล้วอ่ะ
อันนี้ก็เป็นผงโรย เสร็จแล้ว หนึ่งซองนี่สามเหรียญกว่าสามเก้าเก้ามั้งแต่เขามีให้สองเซตนะคะ อันนี้เซตหนึ่งก็คือกินได้สองคน เสร็จแล้วจ้ะ
อืม อืม เค็มใช้ได้อะ เค็มใช้ได้ลูก อร่อย อร่อย หอมไข่ปลา เอาเค็มไปนิดนึง ขนาดคนชอบกินเค็มยังว่าเค็มอ่ะ ส่วนที่เหลือของวันนี้นะคะ ก็ตั้งใจว่าจะศึกษาเรื่องหุ้นนะคะ ดูเรื่องหุ้นต่อ เอ่อ แล้วก็จะต้องทำการตัดต่อวิดีโอ อัพวิดีโอด้วย สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ก็กดปุ่มสีแดง subscribe ด้วยนะคะ แล้วจะได้มาเจอกันในวิดีโอต่อๆไป ดูเรื่องราวชีวิตในอเมริกาว่ามีความเป็นอยู่ยังไง มีอะไรบ้าง ได้เจอหน้าน้องออสตินสุดแสนน่ารักของคุณแม่ แล้วก็ใครมีอะไรสงสัยอยากถามตรงไหนก็ทิ้งไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ <laughs> มีอารมณ์ร่วมไหม <laughs>